กันนะคะเรียนเชิญบนเวทีด้วยค่ะ
สาวยิ่งใหญ่
โอเคค่ะ ตื่นเต้นกันไหมคะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวไปนะคะจะประกาศผลมิตรพักผ่อนสองท่านก่อนนะคะ
รักทุกคน
ก็คือให้ลงไปพักผ่อนก่อน
พักผ่อนค่ะ
ค่ะ ได้แก่
มีสักก่อน
ได้แก่อาหัวและทวดค่ะ
มีพักผ่อนสองท่านเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่อทางทีมงานไม่มีอะไรจะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวมีของให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะสักครู่ค่ะ
ยืนครับ อันนี้ก็รีบไปอย่างเดียวเลย ยืนตรงข้างหน้าก่อน ตรงนี้ตรงนี้ อาโมเชิญตรงข้างหน้า มอบรางวัล
พี่แจ็ครับรางวัลเลยจ้า
อันนี้ห้องห้องผมนะฮะ
ก็ให้พี่แน็กก็ให้
ได้ได้ไปหาเลยแล้วกันตื้อตื้อตื้อทั้งคืน นี่คุณยายให้นะครับ คุณรอแล้วครับ
เป็นยาดมนะคะ หลอดใหญ่ค่ะ
พร้อมกับ
แล้วก็มีรูป
รูปแล้วก็กำลังใจจากผมนะฮะที่เขียนให้
ใช่
ขอบคุณที่มา
ค่ะ ขอเชิญพักผ่อนด้านล่างเลยค่ะ
ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ
ค่อยๆเดินนะคะ
สวยทั้งคู่นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าผมละลาบละล้วงอะไรไป หรือว่าทำให้ เคืองใจขุ่นเคืองใจอะไรก็ กราบขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำไปเพราะว่าเพื่อความบันเทิงของแฟนๆทุกคนนะครับ
ผู้เข้าประกวด
ครับผม เอาเว้ย
ต่อไปเดี๋ยวโมจะประกาศผู้ที่ได้รางวัลรองอันดับเลิศ
What is wrong ชื่อใหม่ในวัน
จะประกาศรางวัลรองอันดับที่สองนะคะ
อ้าวดีๆสมาธิตั้งใจ รองอันดับที่อะไรนะ
รองอันดับหนึ่งค่ะ ก็คือรางวัลที่สอง
เออถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็รองอันดับสองก็คือรางรางวัลที่สาม
ไม่ไม่ไม่คุณคะ คุณไม่ได้ดูคะแนนของดิฉันเหรอคะ รอบนี้นะคะ มีผู้ที่ได้รางวัลที่สองสองท่านค่ะ ใช่คะแนนเท่ากัน
เอาคะแนนเท่ากันเหรอ
ใช่
ใครเป็นคนออดิชั่นพิธีกรครับ พี่บิ๊กป่ะ พี่บิ๊ก เยี่ยม
ประกาศอันดับหนึ่งไปเลย ประกาศอันดับหนึ่งไปเลย
ภูมิใจในตัวคุณเก่งมาก รางวัลที่สองคะแนนเท่ากันครับ นั่นคือ
ประกาศอันดับหนึ่ง
นั่นคือ
ประกาศอันดับ บ้าเหลือสองมันเหลือสามคน
คุณอ้อยแล้วก็คุณตุ้มค่ะ
นั่นหมายความว่า
คุณเอได้รางวัลที่หนึ่งค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแฟนคลับนะครับผม
รางวัลที่หนึ่งนะคะ จะได้ สายสะพายรางวัลเงินสดค่ะ มูลค่า สองพัน บาทค่ะ ส่วนรางวัลที่สองรางวัลที่สองทั้งสองท่านได้ สองพัน ค่ะ โอ๊ย ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ได้
บิ๊กเยี่ยมพี่บิ๊ก เอ้าเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวขอเชิญ
แล้วอันนี้อ่ะของยายก็คือคนละพัน
ค่ะของของของพิธีกรค่ะ ของพิธีกร
นี่คุณยายให้นะครับ ส่วนอ่าพิธีกรสองท่าน แบ่งกันครับ
เดี๋ยวขอ
เชิญคุณแม่จุ๊บนะครับมอบสายสะพาย เงินรางวัลเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท ทั้งสองท่านนะครับผม ผมบอกเลยว่าผมไม่เอา ต่อผมยาวมาไม่งั้นก็ได้แชมป์ไปแล้ว ใส่มงกุฎครับผม พี่ออสครับได้โปรดเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกให้กับพวกเรา ได้ชื่นชมนะครับ ส่วนพี่อ้อยนั้นนะครับ ใส่มงมาอยู่แล้ว เชิญทั้งสองท่านยืนด้านหน้าครับ ยืนด้านหน้า ยืนด้านหน้าครับ เอามือลงครับ
สายสะพายเงินสดค่ะ
เหมือนพระราชากับราชินีกำลังจะ เราเล่นเราเล่นสวยสวยสวยมงกุฎสวยมาก
และรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ยินดีด้วยครับผม
ขอเรียนเชิญคุณ ขอเรียนเชิญพี่การค่ะพี่การมอบสายสะพายเงินสดเลยค่ะ
โอ้มอบของไป
ขอเรียนเชิญคุณจุ๊บนะคะ สวมมงเลยค่ะ
ยินดีด้วยครับเอ๋ครับ ติดกิฟต์นะครับ นอนอย่างนี้เลยนะ เออไม่ต้องนอนนะนอนอย่างนี้ ยินดีกับพี่แอนด้วยครับขอเสียงกับทั้งสามท่านด้วย แล้วเสียงกับผู้เข้าประกวดทุกท่านวันนี้ด้วยนะครับผมที่มาร่วมสนุกด้วยกันวันนี้นะครับ น่ารักมากๆ
ต่อไปกันเรามาสัมภาษณ์คนที่ได้มิสร่มโพธิ์ร่มไทรกันก่อนนะคะ
ครับเดี๋ยวเชิญตอบคำถามสุดท้าย
สักครู่นะคะ
ก่อนลงนะครับผม
รู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้เป็นมิสร่มโพธิ์ร่มไทร
อันดับแรกนะคะต้องขอขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเลยค่ะที่ให้โอกาสเอได้มาเป็นครอบครัวของกันนภัทรนะคะ แล้วก็
น่ารัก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 
แล้ว ก็
welcome welcome ครับ
ขอบคุณทุกเสียงทุกแรงใจซึ่ง เอขึ้นมาเนี่ยบอกตรงๆว่าคิดว่าคงว้าเหวทีแรกนะคะเพราะว่าเป็นเป็น เอฟ ซี ใหม่ติดตามน้องมาประมาณสี่ปีแล้วค่ะแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้เจอน้องเพราะ ด้วยฐานะที่บางทีตามน้องไม่ได้นะคะแต่มีครั้งหนึ่ง น้องไปที่เมืองทอง ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวเพื่อจะได้ไปเจอน้องที่นั่น
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณ ที่ จัดงานกฐินขึ้นเพื่อเอได้มีโอกาสมางานนี้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีเช่นกันนะครับผม Welcome to บ้านของเรานะครับบ้านของเราก็จะอยู่ง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วขออีก
ไม่ไม่ค่อยมีระเบียบเรียบร้อย
ขออีกสองท่านนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่
ทำไม
มีลูกที่ดีให้พวกเราได้ชื่นชมนะคะ
ขอบคุณมากครับ ก็ ยินดีต้อนรับพี่เอ๋เข้าสู่บ้านพวกเรานะครับก็อย่างนี้แหละฮะมีความสุขกันไปเรื่อยๆครับ
น้องกันค่ะ
ครับผม
ร้องเพลงคู่สักเพลงได้ไหม
แล้วโอ้โหต้องเป็นคู่ครับ นี่แปลนี่แปลว่าเป็นแฟนคลับใหม่จริงๆเขาจะไม่ค่อยกล้าขออะไรเยอะแล้วเพลงเก่าๆเขาจะรู้
เป็นความฝันนะ
ได้ครับ เอาเดี๋ยวเพลงแรกกันได้พักผ่อน
ถ่ายรูปคู่กันก่อนนะคะถ่ายรูปคู่กันก่อน
<laughs> รวมหน่อยถ่ายรูปรวมหน่อย
ขอเชิญค่ะขอเชิญค่ะ
ก็ถือเป็นรางวัลให้เขาแล้วกันนะฮะ ร้องเพลงคู่ เพราะว่าหลังจากนี้เขาจะไม่ใช่แฟนคลับใหม่ต่อ
ถ้าไม่ใช่แฟนคลับใหม่จะไม่มีโอกาสถ่ายรูปกับน้องกันนะคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ วันนี้ปีนี้ได้ตำแหน่ง
เอาเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
ไหนอาตู่อยู่ไหนอะ พี่ออนดูแลหน่อย ปกติทวดนอนสองทุ่มครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านมากครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญ คุณจุ๊บกับคุณแม่วันนาพักผ่อนด้านล่างนะคะ
ขออนุญาตแฟนคลับทุกท่านนะคะขอ